ตกแห้งอยู่ดอกเนี่ย
สวัสดีครับบ่าวเปโลอีสานครับพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนอีกแล้วครับมืดมาอีกแล้วแต่บ่เคยตกจักเที่ย นี่ครับมื้อนี้ให้เบิ่งคักๆเลยครับนี่สิตกบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ แหล่มาซุมื้อเด้พี่น้องแต่บ่ตกมื้อนั้นก็แหล่แบบนี้แหละบ่ตกงึดหลาย พูนครับ เบิ่งได้เพียงแล้วพี่น้อง จังตกทางใดข้าวผมเหี่ยวหมดแล้ว ข้าวโพดที่ปลูกไว้ก็ ใกล้ตายหมดแล้ว พู้นพี่น้องมันแหล่มาหมดอยู่เดะ ถ่ายให้เบิ่งอ้อม ฟ้าเลยครับพู้น พู้น เบิ่งพี่น้องเป็นตาย้านบ่ เป็นตาย้านบ่แต่แฮ่งบ่ตกจักเที่ยพู้นครับ พี่น้องครับ จากที่เป้าเป้ถ่ายคลิปไปว่าหั้นนะครับว่าฝนสิตกบ่ตอนนี้ก็แค่ปอกแป๊กปอกแป๊ก พอถนนลายๆนี่แหละพี่น้อง บ่ทันได้ก้าวไปถ่ายหลายนะครับนี่ครับ นี่ครับปอกแป๊กปอกแป๊ก สองสาม เมตรแล้วก็หยุดงงหลาย จั่งฝนแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เหี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวจั่งใดถ้าตกแรงเดี๋ยวสิอัดลงอีกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาแล้วฝนน่ะ กำลังแห้งมาแล้วครับ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อนถ่าโดนแล้วพี่น้องฝนนี่ ตกแห้งๆให้มันท่วมนะ เข้าตายหมดแล้วครับ ที่บรรยากาศฝนตกพี่น้องถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับเริ่มมาแล้วโอ้ดีใจหลาย คุณครับ ถ้าไปทางคุณนั้น ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน มันเย็นดีอยู่เด้พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ววันนี้ มาแล้วครับความชุ่มชื้นมาแล้วจากที่ฮ้อนมาสองสามมื้อ บ่ตกจักเที่ยครับ มาเลย ให้พี่ให้น้องรับความชุ่มชื้นความเย็นนำกันครับ เอาพี่น้องครับเครื่องโตเครื่องฝนตกเครื่องลมมันนี่ มาแล้วครับคุณท่วมหลายอยู่ ซุ่มอยู่ครับพี่น้องซุ่มโดนอยู่บัดนี้ บ่กล้าท่ายหลายยานฟ้าเหลี่ยม ทั้งลมทั้งฝนเลยครับมาพร้อมกันเลยบอมันเยอะเจอ ท่วมเลิกอยู่ หงมานี่ <laughs> คนเหลียวพี่น้องเบิ่งเอาบรรยากาศฝนตกบ้านเฮา ห้องดู
พอแล้วอ้ายอยู่ไส